ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะ อยู่กับผม XZEEN TV นะครับผมโอเค คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการที่ว่า Free Fire X86 เนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะผมนะทีนี้เราจะหาวิธีลื่นกันอย่างอื่นนะผม ซึ่งผมได้ทดสอบมาหลายรูปแบบแล้วนะผม แต่มีรูปแบบหนึ่งที่สามารถลื่นได้ในการเล่น ARM นะผมนะ ต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่าตัวที่เราเล่นกันทุกวันนี้ใน Play Store หรือว่าในไฟล์ APK ทุกอย่างนะครับ เป็นรันด้วย ARM 64 ทั้งนั้นนะผม ARM 64 ARM 32 นะผมนะ ทีนี้ผมจะบอกวิธีการสร้างหน้าจอขึ้นมา จาก BlueStacks 5 นะผมที่เราจะสามารถทำให้เราเล่นได้ลื่นขึ้นใน Free Fire Max แล้วก็ Free Fire ธรรมดานะผมนะ แต่ Free Fire Max จะลื่นกว่านะผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะครับผม ชอบ XZEEN ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยครับผมเพื่อมีอัปเดตอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาด ซึ่งผมก็ได้ค้นพบวิธีที่การเล่นให้เล่น Free Fire ได้ลื่นขึ้นในคอมนะผมนะ โดยที่เราไม่ได้ใช้ x86 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือ BlueStacks ธรรมดานะผมที่เรายังไม่ได้สร้างหน้าจอขึ้นมานะผมนะ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะผม ตรงนี้นะฮะ นี่ Advanced นะมันจะรันด้วย x86 นะผมกับ 32 บิต แล้วก็ ARM 32 บิตนะผม ซึ่งไม่มี ARM 64 นะฮะ สังเกตดีๆนะผมนี่มันจะมี ARM 32 บิต แล้วก็ x86 32 บิตนะครับผมนะกับ ARM 32 บิต ซึ่งโดยปกติทั่วไปที่เราโหลด BlueStacks 5 มาเนี่ย ไม่ว่า BlueStacks ใดก็ตามมันจะให้อย่างนี้มานะผมนะ แล้วเราค่อยไปสร้างหน้าจอนะผม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีสร้างหน้าจอนะผมนะ ทีนี้ผมจะเข้าเล่นให้ดูก่อนนะครับผม ยิงนิดๆหน่อยๆยิงหุ่นนี่แหละครับผมจะยิงให้ดูว่าไอ้ Free Fire ธรรมดากับ Free Fire ที่รันด้วย P64 เนี่ยมันเป็นยังไงนะผมนะแล้วผมจะสอนสร้างหน้าต่างขึ้นมานะผมว่ามันลื่นกว่านะฮะ ผมเข้าเกมก่อนนะทุกคนนะ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียเดียวคือเสียงนั่นเองนะครับผมเสียงมันจะแบบยังไงทุกคนเสียงมันจะแปลกๆอ่ะ อันนี้คือปกตินะผมนี่คือ BlueStacks ปกตินะผมที่รัน อันนี้ผมที่ frame rate ผมขึ้นเนี่ยผมตั้งไว้900นะผมนะเพียงแต่ว่า64เนี่ย price 64เนี่ยมันไม่สามารถจะรันเกินนั้นได้นะผม ผมจะให้ดูอันนี้เป็นแบบปกติเลยนะผมแล้วเราสร้างหน้าจอมามันจะลื่นกว่าแค่ไหนนะฮะ อันนี้เป็นแบบปกตินะทุกคนนะ เป็น BlueStacks 5 ปกติดูไหมเห็นไหม มันจะแบบภาพมันจะแบบไม่ smooth นะครับผมกระสุนอะไรก็ไม่ค่อย smooth นะครับผมดูดิเห็นไหม มันจะตัดๆนะฮะนี่คือ เล่นในโปรแกรมธรรมดานะผมคือ BlueStacks 5 ทั่วไปนะครับผมเห็นไหมเล่นแทบไม่ได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหม นี่ สั่นนะครับผมนะ เห็นความแหลกไหมครับพอเห็นความแหลกไหมครับ นี่ เอาให้ดูนะผมจะชัดๆนะผมนะ เดี๋ยวผมจะสอนสร้างโปรไฟล์ขึ้นมานะผมไว้สำหรับเล่นFree Fire แบบในคอมนะฮะ ที่ไม่ใช่ x86 อย่างนี้ดีกว่า สำหรับใครที่คอมสเปคต่ำนะผมนะจะแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับผม ในการสร้าง หน้าจอขึ้นมานะทุกคนนะช่วยได้จริงนะครับผมนะไปลองดูเองนะครับผมไม่เชื่อ อ่ะมันก็จะดีกว่าเดิมหน่อยเห็นไหมอันนี้แบบ มันจะยังมี ความกึกกึกอยู่เวลาเราดันเนี่ยมันจะไม่ smooth นะผมนะ เวลาเราดันหัวมันจะไม่ smooth มันจะกึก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 อะทุกคนนะ อ่ะทีนี้ผมจะสอนสร้างหน้าจอแล้วผมจำภาพนี้ไว้นะผมที่ผมเล่นแบบธรรมดาแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ไปดูใน ที่ผมสร้างไพ่ไว้นะครับผมนะคือ run ด้วย ARM 64 นั่นเองนะผมนะนี่ คือธรรมดานะผม อ่ะนี่ เป็น N32 นะฮะ ทีนี้วิธีการสร้างนะผมได้สร้างมาแล้วเดี๋ยวผมจะบอกทุกคนนะมันจะมีตัวนี้อยู่นะผมทุกคนโหลด BlueStacks 5 มาเนี่ยมันจะมีตัวนี้อยู่นะผม ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะผมนะ แล้วก็อันนี้ผมสร้างไว้แล้วทุกคนผมจะสร้างให้ดูว่าสร้างยังไงนะผมนะอ่ะทีนี้มาตรงนี้นะผมนะนี่ Instant นะครับผมนะกดไปเลยแล้วกดว่า flat นะครับผมนี่ fresh นี่อ่ะแล้วก็เลือก Pi 64 bit beta นะผมนะตัวนี้เท่านั้นนะผม Pi 64 bit beta นะผมแล้วกด สร้างขึ้นมานะผมแล้วก็ เลือก 4 core หรือว่าคือเราจะเลือกตามที่เราเคยเล่นนะผมสเปคคอมเรานะฮะเลือกไปจะเอาอะไรก็ได้นะผมตรงนี้ก็แล้วแต่เลยนะผมนะความละเอียดอะไรอย่างนี้ ตรงนี้นะครับผมให้เลือกเป็น ARM อย่างเดียวเลยนะผมนะนี่ ไม่ต้องเลือกx86 and ARM นะครับผมเลือก ARM อย่างเดียวเลยนะครับผมนี่แค่นี้เอง เลือก ARM แล้วก็เลือก DPI ที่เราถนัดแล้วกด สร้างขึ้นมานะผมกด create ตรงเนี้ย พอสร้างขึ้นมาแล้วมันจะได้หน้าตรงนี้ขึ้นมาเพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับผมอาจจะเขียนว่า BlueStacks 1 ไม่ก็ BlueStacks 2 ถ้ามีอีกหน้าหนึ่งแล้วของผมมันมีแค่หน้าเดียวไงอันนี้คือตัวเดิมนะครับผมนะตัวที่เราโหลดมาแล้วก็อันนี้คือหน้าจอที่เราสร้างขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผมอันนี้คือผมสร้างขึ้นมาแล้วนะฮะ พอดีว่ามันโหลดนานนะผมนะ ผมจะให้ดูครับผมนี่ตัวนี้เป็น P64 นะครับผมนะจะให้ดูความลื่นนะฮะ อันนี้เป็น Free Fire Max ที่โหลดจาก Play Store ทั่วไปเลยนะครับผม ผมโหลดใน Play Store นะฮะนี่ อันนี้เป็น P64 เห็นไหมมันจะเขียนว่า ARM 32 บิตแล้วก็ ARM 64 บิตนะครับผมซึ่งตัวเนี้ย มันไม่มี ARM 64 บิตนะครับผมนะคือเราจำเป็นต้องใช้ ARM 64 บิตเพื่อรัน Free Fire นะครับผม อย่าง Free Fire Max อย่างเงี้ยผมจะเปิดหน้าให้ดูนะครับผมนี่ ARM 32 บิต x86 32 บิตนะผมคือตัวเดิมนะฮะและที่เราสร้างหน้าจอขึ้นมาเนี่ยจะเป็น ARM 32 บิตกับ ARM 64 บิตนะผมคือไม่มี x86 นะครับผมย้ำเพราะว่าตอนนี้เราเล่น Free Fire ที่มันไม่มี x86 แล้วเราเลยจำเป็นต้องพึ่ง ARM นะครับผมนะเราก็เลยเอาแค่ ARM 32 บิตกับ ARM 64 บิตนะผมสร้างมาแบบนี้นะผมนะเป็น P64 Beta นะผมนะทีนี้ผมจะเข้าเล่นให้ดูแล้วผม ว่าความนิ่งของ frame rate เนี่ยนิ่งกว่าเยอะนะฮะแล้วก็สามารถเล่นได้ลื่นกว่านะผมนะเพียงแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอย่างเดียวเลยคือเสียงนะครับผม เสียงมันจะแปลกๆนะทุกคนนะเสียงมันจะไม่ค่อยไพเราะนะครับผมอาจจะ ทุกคนอาจจะไม่ชินกับเสียง แล้วก็ไปเล่นดูนะผมนะ คือภาพเนี่ย smooth กว่านะครับผมแล้วก็มันลื่นกว่าทุกคนมัน smooth กว่า เฟรมกระชากน้อยนะครับผมนี่คือความ smooth นะผมนี่ดูดิ เนี่ยยังเหมือนจริงเลยแล้วภาพดูดิ เนี่ยผมอ่ะ เข้าไปโซนแล้วกัน จำภาพก่อนหน้านี้ที่ผมเล่น แบบธรรมดาให้ดูได้ไหมครับอันนี้แบบสร้างหน้าจอขึ้นมานะผมคือแบบ P64 นะฮะ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายท้ายคลิปนะผมว่ามันคืออะไรทำไมเราต้องมาเล่นอันนี้นะผมนะ นี่เห็นไหมเฟรมวิ่งไวกว่านะผมเฟรมดันไวกว่าแล้วก็ smooth กว่านะฮะ แต่ว่าเสียงมันจะแบบนี้ทุกคนดูดิ ดูภาพหันนะผม ภาพดู smooth กว่าไหมครับ ไม่มีเฟรมกระชากนะฮะ เนี่ย ลื่นเลยผมนะ นี่แต่ว่าเสียงมันจะ พูดง่ายๆก็คือทุเรศหน่อยนะ <laughs> เสียงจะทุเรศหน่อยทุกคนแต่ว่าลื่นกว่านะครับผมนะนี่เป็นไง เนี่ยเห็นไหมเสียง อันนี้เสียงของFree Fire Max ด้วยนะครับผมนะ เสียงมันจะแบะแบะแบะหน่อยนะทุกคนแต่ว่ามันลื่นกว่าจริงๆนะเนี่ยเห็นไหม คือแบบผมเล่นได้เลยอะเล่นในแมปใหญ่ได้เลยไปทดสอบมาแล้วนะผมนะ เห็นไหม เห็นไหม มันลื่นกว่านะผมนะ นี่เห็นไหม มันเล่นได้ลื่นกว่านะทุกคนนะ เนี่ยแบบนิ่มๆเลยนะผมนะ คือแบบภาพไม่มีตัดอะคือเฟรมมันดันดีกว่านะผมนะมันไม่สะดุดนะครับผมเฟรมไม่กระสุด มันไม่กระชากอะทุกคนนะพูดง่ายๆมันไม่กระชาก ส่วนเรื่องเมาส์เนี่ยก็ยังปกติอยู่นะครับผมนะ นานๆทีจะหลอนบ้าง อ่ะ นี่ก็ให้ดูแล้วผมนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะผมวิธีสร้างเนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะครับผมนะผมเข้าให้ดูแล้วก่อนหน้านี้ก็ดูเอาแล้วผมเพียงแต่ผมไม่ได้กดสร้างให้ดูเท่านั้นเพราะว่าผมสร้างมาแล้วนะทุกคนนะ ไม่งั้นมันจะนานนะผมไหนจะโหลดชุดโหลดอะไรอีกอะผมอยากให้เห็นเป็นชุดด้วยนะครับผม เพราะว่ามันจะได้เหมือนแบบโหลดของครบแล้วก็มาดูนะครับผมว่ามันลื่นจริงนะฮะ คือมันจะลื่นมันลื่นไม่เท่า x86 หรอกทุกคนแต่ก็มันก็ลื่นกว่า N32 นะครับผมนะ คือมันลื่นกว่าไอ้ตัว ARM32 นะครับผมเพราะว่า Free Fire Max เนี่ยมันรันด้วย ARM 64 บิตนะครับผม เราเลยต้องสร้างตัวนี้มานะครับผมนะ เราก็สร้างแค่ ใช้ ARM อย่างเดียวแล้วผมเพราะว่าเราเล่น ARM อยู่ตอนนี้ไม่มี x86 แล้วนะครับผมนะ เห็นไหม ดูภาพดูกระสุนนี่ทุกคนดูกระสุน smooth ไหมล่ะเห็นไหมกระสุนมันจะ smooth นะผมตัวเลขอะ smooth เลยดูดิ นิ่มๆนะผมนะ แต่ว่าเสียงมันจะทุเรศหน่อยเห็นไหม อ่ะ ได้เลยผมนะได้ เนี่ยลื่นมากเลยทุกคนนะ อารมณ์แบบว่า จะบอกไงดีอะคือมันเล่นได้อะทุกคนนะ ผมจะให้ดูนะผมนี่ Free Fire Max ด้วยนะผมนะ อันนี้คือการสร้างหน้าจอออกมานะผม อย่างที่ผมบอกไปครับผมตอนนี้ x86 ไม่มีแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้ x86 นะผมนะแล้วก็มาเล่นรันด้วย ARM อย่างเดียวเลยล้วนๆเลยนะครับผม โอ้ เลยวะทุกคน เนี่ยมันเล่นได้ครับผมยิงหัวได้ปกตินะครับผมนะอยู่ที่เราแล้วแต่ว่าเสียงมันจะแปลกๆหน่อยนะ เนี่ยเสียงมันจะแปลกๆผมบอกไงเดียว เนี่ยเสียงมันจะเป็นเงี้ยทุกคน เสียงมันจะแหลมๆไม่ค่อยมีเบสนะฮะ แต่มันลื่นกว่าแค่นั้นเองนะผม เล่นได้นะผมนะ ดันได้ปกตินี่แหละครับผมเนี่ยมัน smooth กว่าเมาส์มัน smooth กว่าทุกคนเวลาดันขึ้นอ่ะมันไม่ค่อยดึงเฟรมนะผมไม่ค่อยกระชากนะครับเห็นไหม frame rate นิ่งๆเลยนะผมนะผมไปลองเล่นแบบใหญ่มาแล้วแต่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวผมถ้าเกิดผมอัดนะครับผมเนี่ยเห็นไหมอ่ะ ก็ไปลองดูนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะครับผมนี่เห็นไหมเล่นได้ลื่นเลยนะผมนะ มันก็ไม่ลื่นเท่า x86 หรอกแต่มันก็ลื่นกว่าปกติอะทุกคน คือลื่นกว่าปกติเยอะ อ่ะ พูดง่ายๆเล่น P64 นะผม Pi64 นะ ก็คลิปนี้ก็จะยาวเลยนะผมเพราะผมอธิบายให้ทุกคนละเอียดเลยนะผมว่าทำไมเราต้องมาเล่นอันนี้นะผมนะ ผมก็บอกให้ดูแล้วผมว่าคอมแรงแค่ไหนก็เอาไม่รอดกับเกมนี้นะผมนะ อ่ะ นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วผมคือต้องมาเล่น Pi 64 นะครับผมนะ อ่ะ นี่ครับผมนี่ให้เราสร้างหน้าจอเอานะครับผมนะก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าสร้างแล้วมันได้อะไรครับผมจะบอกว่าเกม Free Fire เนี่ยมันรันด้วย ARM นะผมตอนนี้ที่มีอยู่มันรันด้วย ARM เท่านั้นนะผมไม่มี x86 ใดๆทั้งสิ้นนะผมนะซึ่งเราก็ต้องใช้ ARM เพื่ออ่านเขาเรียกว่าอะไรนะอ่านคำสั่งของผมมันเป็นคำสั่งมันเหมือนแบบว่าคำสั่ง ARM เหมือนแบบว่า จากที่เรารันด้วย x86 เนี่ยเราต้องมารันด้วย ARM แทนนะผมแล้วการสร้าง BlueStacks ตัวเนี้ยสร้างหน้าจอขึ้นมาเพื่อให้รัน ARM โดยเฉพาะเลยผมคือ ARM 32 บิตซึ่งเป็น Free Fire ปกตินะครับผม กับ ARM 64 บิตเพื่อ Free Fire Max นะฮะ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยกันนะผมช่อง XZEEN ฝากแล้วก็แชร์กด Subscribe กดติดตามไปด้วยครับผมเพื่อมีทริคดีๆอะไรใหม่ๆลื่นๆจะได้ไม่พลาดกันนะฮะก็ไปลองทำตามผมกันดูนะครับผมนะสร้างหน้าจอขึ้นมาแล้วก็ตั้งค่าตามที่ผมบอกแล้วเลือก P64 Beta นี่ผมแล้วก็ เลือกเป็น ARM เท่านั้นนะครับผมย้ำนะฮะ ARM เท่านั้นนะครับผมโอเคแล้วก็โหลด Free Fire ตาม BlueStacks หรือจะลง APK ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ x86 นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย